ค่าพลังตรงเนี้ยนะฮะ เก้าสิบเก้า หมดทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนเมื่อก่อนมันจะมีอะไร Manager Booster ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เพิ่มค่าพลังของโค้ชอะเออ ดี เค อาร์ ลูกยิงฟรีคิกก็ เก้าสิบเก้า ครับผม
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
โอ้ โห เดลิกร้อยห้า
I always take what I want and I always give it one hundred.
แล้ว ดีอาร์ ร้อยหก
Don't need a bank, no I'm funded.
เด เคอาร์หนึ่งร้อย
Play And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่มีฟุตบอลสโมสรให้รับชมเนาะก็จะเป็นช่วงทีมชาตินะครับผมอีเวนต์เนี่ยก็ยังมีให้เก็บเล่นกันตามปกตินะครับผมมีทั้งอีเวนต์ทีมชาติแล้วก็สโมสรปนๆกันไปที่เป็น Unlimited นะครับคือว่ากันในเรื่อง patch ใหม่เหมือนเดิมนะครับผม patch ใหม่เนี่ยผมได้ทำการสำรวจไปแล้วนะครับว่าเออชอบกันหรือเปล่าติดกันตรงไหนนะครับไม่ชอบตรงไหนก็เดี๋ยวจะทำคลิปสรุปให้รับชมกันคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตพาทุกคนมาดูความคืบหน้านะครับผม ไอ ดี ไก่เนมากับเบสซี่แล้วกันนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้เห็นอะไรบางอย่างนะครับผมที่บางคนอาจจะบ่นว่าเฮ้ยอัปเดต patch ใหม่แล้วดูว่าค่าพลังนักเตะมันเวอร์วังอลังการเหมือนกับเกมอีกค่ายหนึ่งหรือเปล่าเฮ้ยมันไป way นั้นมันจะเป็น pay to win หรือเปล่าครับเออในมุมมองของผมนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดไปแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าผมคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับผมอ่ะอันนี้คือ ไอ ดี ไก่เนมาก่อนนะครับผมเข้ามาเก็บอีเวนต์แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้ดูเนี่ยก็เดี๋ยวขอเปิดนักเตะก่อนแล้วกันนะครับผมอ่า login เก้าโมงเช้าพอดีเนาะตอนนี้ของขวัญในจดหมายผมเนี่ยเก้าสิบเก้าบวกแล้วนะครับผมก็เลยต้องมาทำทำคลิปในซีรีส์เนมาหน่อยเพราะว่าจะได้มาให้เห็นความคืบหน้านะครับผมของรางวัลยังไม่ได้กดรับเพียบเลยนะครับเนี่ยทอง Unlimited Event Login ต่างๆผมเก็บหมดนะครับนี่เป็น ไอ ดี ไก่ ไอ ดี แรกที่ผมเล่นเลยนะเนี่ยรางวงรางวัลผมเก็บหมดเลยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม Lab Reward นะรางวัลที่มีนักเตะเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยผมอยากลองเล่นพี่แจ็คครับแจ็คกิลิสนะครับเดี๋ยวลองเปิดลุ้นกันด้วยนะครับนี่กดรับก่อนเลยนะครับเหมือนจะเป็นการเปิดสุ่มครั้งที่สี่ของ ไอ ดี ไก่เนมาแล้วนะเออผ่านไปสามตัวแล้วนี่เป็นตัวที่สี่หรือเปล่าอ่ะกดรับให้หมดเลยแล้วกันครับปุ๊บทองจะเป็นเท่าไหร่ครับ สองพันแปดร้อยหกสิบ ทองฮะนี่คือ ไอ ดี สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเติมเลยสักบาท ไอ ดี แรกของผมนะครับผม สองพันแปดร้อยหกสิบ ทองนะครับเป็น ไอ ดี ที่โคตรรักแล้วก็ดวงโคตรดีนะครับผมเออกดรับสักทีฮะของรางวัลอัดอั้นมานานครับเดี๋ยวลองเปิดสุ่มหน่อยครับผมผมขอดูที่ Lab Reward ก่อนนะครับผมนี่ผมเปิดไปแล้วสามครั้งนะครับโรนัลโดประตูโกเบลแล้วก็คอสตาคูต้าผมได้ไปแล้วยังไม่ได้มาราโดน่านะครับบางคนบอกว่าผมอยากได้มาราโดน่ามากนะครับเพราะว่าสไตล์ classic number สิบเนี่ยมันปรับใหม่ใช่ปะเออมาราโดน่าร่างนี้น่าใช้หรือเปล่าครับพี่เออผมใช้ตอตติผมเอาตัวอื่นมาใช้ตัวที่เป็นซิโก้ใช่ปะตัว classic number สิบกลับมาใช้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ classic number สิบแต่ว่าในในคลิปเนี้ยผมอยากได้แจ็ควิลเชียร์ก่อนนะครับไปลองเล่นดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมถ้าได้เดี๋ยวจะรีวิวคลิปต่อไปนะครับไปขอหน่อยครับพี่แจ็คพี่แจ็คหรือมาราโดน่าก็ได้นะครับผมตัวไฮไลท์ไม่เอานะเอา epic สองตัวนี้นะครับขอหน่อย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 นะครับขอ epic ให้ผมหน่อยนะครับเอ้ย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 ใครวันหน้าซาวิส อ การ์ดไฮไลท์ อภิโทอภิถังกะละมังตั้งเดผมจะได้รีวิวไหมเนี่ยพี่แจ็คนะครับผมก็ต้องรอต่อไปนะครับผมอ่ะส่วนการ์ดบูล็อกใน ไอ ดี ไก่เนมาถือว่าเป็นตัวที่อาจจะไม่ค่อยสำคัญและเพราะอะไรครับเพราะว่าโอ้ตัวเก่งๆเยอะแล้วนะครับผม ไอ ดี ไก่เนมาผมขอเปิดการ์ดเขียวก่อน การ์ดเขียวนะครับไปเล่นอีเวนต์มาแล้วนะครับยังไงก็ต้องเล่นนะครับถึงแม้ว่า ไอ ดี เราจะแบบมีนักเตะเยอะแยะมากมายแต่ว่าสายฟรีเราก็ต้องเดินต่อไปแล้วก็คอนเซปต์เดิมคือขยันเข้าไว้นะครับเก็บหมดทุกทุกอีเวนต์นะครับผมอันนี้เปิดฟรีการ์ดเขียวนะครับอ้าวได้เลวันดอฟสกี้เฉยโอ้โห ไปได้ดีที่ดวงโคตรดี โอ้ยค่าพลังตันเท่าไหร่เนี่ยเลวันดอฟสกี้อ่ะเดี๋ยวลองเปิดอีกแพ็คหนึ่งนะอันนี้อันนี้คือต้องไปเล่นเก็บเอ่ออีเวนต์ในโหมดทัวร์นะครับผมเก็บให้ครบครบ สามพัน แต้มที่ผมเล่นเมื่อกี้นะตอนต้นคลิปนะครับผมเออแล้วก็อันนี้ฮะเปิดฟรีถ้าเกิดว่าได้ได้บัปเป้ด้วยนี่จะเป็นอะไรที่สุดจริงๆนะได้ทั้งเลวานบัปเป้แต่ว่า ไอ ดี นี้ผมมีบัปเป้การ์ดโฮอยู่แล้วนะครับผมชอบการ์ดโฮมากกว่านะเพราะว่ากองหน้าผมใช้ลูมินิเก้อยู่แล้วใช่ป่ะเออเอาบาเยิร์นมาไม่เป็นไร มัดไทเดลิกร่างนี้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราจับลงสนามให้ดูนะครับผมมันได้ booster ของเอ่อตัวเป๊ปด้วยนะครับได้ตัว booster สองตัวเลยนะเดลิกร่างเก่าผมมีอยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บถ้าร่างนี้จะเป็นไงได้ร้อยเหมือนกันนะครับผมการ์ดเขียว booster ได้ร้อยเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องพึ่งพึ่งฟอร์มของสัปดาห์นั้นๆด้วยนะถ้าเป็นการ์ด Player of the Week เนาะถ้าฟอร์มไม่ดีก็อาจจะไม่ตันร้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอใช้การ์ดเดิมแล้วกันขอใช้การ์ดเดิมแล้วกันนะครับการันตีร้อยอยู่แล้วอ่ะใช้การ์ดเดิมแล้วใส่ตำแหน่งได้ด้วยผมใส่ skill ไปแล้วด้วยนะครับแล้วถ้าเป็นเลวานล่ะเลวานจะเท่าไหร่ผมมีเลวาน Showtime อยู่แล้วไม่ได้ใช้อ่ะสองตัวที่เปิดมาเมื่อกี้ไม่ได้ใช้เนี่ยผมมีเลวานอยู่แล้วได้ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวนะฮะ แล้วผมมีเลวานอยู่แล้วเห็นไหมเลวาน Showtime อยู่แล้วนะครับอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้คือใช้โค้ดเป๊ปนะอ่ะใช้ดูมินิเก้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือใช้โค้ดเป๊ปนะครับไม่ใช่ว่าชอบนะชอบสไตล์นะคืออยากให้เห็นค่าพลังสูงสุดนะครับสิ่งที่อยากจะเห็นในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเปิดแพ็คนะครับผมแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนเข้าไปดูบางโหมดนะครับชื่อว่าโหมด My League บางคนรู้อยู่แล้วนะครับเข้าไปเล่นอยู่แล้วนะครับมันเป็นโหมดที่เล่นกับบอทนะครับผมแล้วมันจะมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเข้าไปที่ My League นะครับ ปึ๊บอ่ะผมไม่เคยเล่นเลยนี่หว่าไอดีไก่นี่มาไม่เคยเล่นเลยนะถ้าไม่เคยเออเหมือนเคยเล่นนี่หว่าแต้ม Master League Point มีตั้ง ห้าหมื่นหกพัน เลยนี่หว่าเออเคยเล่นอยู่แล้วนะครับผมแค่กดเข้ามาให้ดูนะครับผมว่าค่าพลังของนักเตะเนี่ยจากเดิมที่เราใช้โค้ดเป๊ปใช่ป่ะอ่ะผมเปลี่ยนหน่อย Change Manager นะครับเป๊ปใหม่นะแปดสิบแปดนะครับผมค่าพลังบน boost เวอร์วังอลังการอยู่แล้วนะครับดูนะเนมาผมไปหนึ่งร้อยสองบัปเป้หนึ่งร้อยสองเมสซี่ล่างนี้นะหนึ่งร้อยสี่อ่าบางคนบอกว่าค่าพลังมันเวอร์วังอลังการมันออกจะออกทะเลไปหรือเปล่านะครับเอ่อจำได้ไหมตอนอัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสอง ช่วงแรกๆนะครับผมเอ่อค่าพลังของนักเตะเนี่ยบางคนก็บ่นว่าค่าพลังมันถูกปรับลดลงนะครับสเกลค่าพลังสมัยตอน PES เนี่ยยกตัวอย่างตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับถ้าประตูเนี่ยเราเข้าไปดูสมัยก่อนนะแทเซเก้นกูตัวนะครับค่าพลังห้าอย่างหกอย่างตรงเนี้ยเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า มันมีพวกแทเซเก้นบางล่างเนี่ยค่าพลังตรงเนี้ยนะฮะเก้าสิบเก้าหมดทุกอย่างเลยนะครับอันนั้นอะเวอร์หรือเปล่าคุณคิดว่าเวอร์หรือเปล่า แต่ค่าพลังรวมมันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะประตูสมัยนั้น คือสูตรคิดค่าพลัง overall มันมันต่างจากปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยค่าพลังไส้ในก็ประมาณเนี่ยนะมี เก้าสิบเก้า มี เก้าสิบ ปลายๆไม่เยอะนะครับผมแต่ค่าพลังรวมข้างนอกอะดูเหมือนเยอะประตูบางตัวนี่อย่างคาซิยาสนี่ไปร้อย หนึ่งร้อย ร้อยบวกร้อยหนึ่งอะใช่ปะแต่ค่าพลังไส้ในไม่ได้แบบ เก้าสิบเก้า ห้า อย่างเหมือนเมื่อก่อนเหมือนภาค PES นะครับคือ logic ในการคำนวณค่าพลังมันต่างกันไปนะครับผมก็จะแล้วแต่มุมมองว่าเออค่าพลังข้างนอกกับค่าพลังข้างในอันไหนเวอร์วังกว่ากันนะผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยเกมภาคปัจจุบันเนี่ยค่าพลังข้างในอะสมเหตุสมผลนะเออมันไม่ได้แบบ เก้าสิบเก้า หรือว่าดูอย่างเมสซี่ลูมินิเก้แรดฟอร์ดหนึ่งร้อยสองไอคอนเมื่อก่อนเนี่ยค่าพลังข้างในในเก้าสิบเก้ากี่อย่างอะเก้าสิบเก้า ห้าอย่าง หก อย่างใช่ป่ะแต่ทุกวันนี้มันหาตัวแบบนั้นยากนะครับแต่ค่าพลังข้างนอกอะมันทำให้เรารู้สึกว่าค่าพลังมันเวอร์นะก็เอ่อเมสซี่ไปร้อยสี่ ร้อยห้าอะไรเงี้ยผมมองว่าเกมมันก็ต้องอยู่ให้ได้ครับถ้าเกิดว่าสายฟรีมันแบบไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีแรงผลักดันให้ให้ไปเติมทองมาซื้อมาลุ้นหรือว่าเติมซื้อแพ็คนู่นนี่นั่นน่ะเกมมันก็อยู่ไม่ได้นะครับเกมก็ต้องหาอะไรได้การตลาดก็ต้องเดินต่อการพัฒนาก็ต้องเดินการตลาดก็ต้องเดินเหมือนกันนะครับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้มันไม่ใช่เกมการกุศลถูกป่ะก็ต้องเข้าใจมุมมองของคนทำเกมด้วยนะครับผมก็เขาก็ต้องหาเรื่องให้เราแบบอยากอยากเติมอ่ะเออถ้าจะใช้การ์ดเดิมๆเดิมๆการ์ด standard สายฟรีเดิมๆเดิมๆเล่นไปทุกปีสองปีสามปีไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดนักเตะเก่งตลอดเวลาไม่มีหมดสัญญาเกมก็อยู่ไม่ได้ครับแบบนั้นเกมไม่อยู่เกมก็อยู่ไม่ได้นะครับตราบใดที่มันยังไม่ใช่ pay to win นะครับ pay to win คือต้องเติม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 คนเติมเยอะเท่านั้นถึงจะเทพอันนั้นคือ pay to win นะครับ มี วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง สาม สี่ อันนั้นนะ pay to win อันนั้นถ้าถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะผมว่ามันก็ยังไม่น่าเกลียดนะ มันก็น่าจะเป็นเกมที่เป็นเกมฟุตบอลที่น่าเล่นอยู่นะครับผม ส่วนตัวผมนะ แต่ถ้าเกิดใครคิดต่างยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผม ในเรื่องของค่าพลังที่มันปรับเพิ่มขึ้นนะครับ โดยใช้โค้ช ส่วนเรื่องของโค้ชเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวในอนาคตนะครับผม บางคนบอกว่าเอ้ยผมเล่น Quick Counter ผมเล่น Possession Game ไม่ถนัดแบบนี้ใครเล่นสายต่อบอลก็ได้เปรียบประเดผมมองว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีไอเทมเพิ่มนะครับ เพิ่มค่าพลังของโค้ชอะเหมือนเมื่อก่อนมันจะมีอะไร Manager Booster ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เพิ่มค่าพลังของโค้ชอะเออเมื่อก่อนมันก็มีภาค PES นะครับผมเดี๋ยวอนาคตมันก็อาจจะมีไอเทมนั้นกลับมาเหมือนกัน หรืออาจจะมีลูกเล่นอื่นที่ทำให้โค้ชต่างๆเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับผมแต่เราก็ต้องไปสุ่ม อาจจะไปสุ่มหรืออาจจะมีโค้ชเวอร์ชัน boost เวอร์ชันใหม่มาอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันมีตัวช่วยครับมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับมันไม่สามารถที่แบบปล่อยมันรวดเดียวตุ้มเดียวหมดนะครับผมลูกเล่นต่างๆ ของดีนะก็ต้องค่อยๆปล่อยออกมานะครับผมแล้วมันก็ต้องสอดคล้องไปกับรายได้ที่ต้องเข้ามาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องอดใจรอนะครับผมใครเล่นสไตล์อื่นอดใจรอนิดหนึ่งนะครับหรือว่าว่างๆก็ไปเล่นสไตล์ position game หรือคุณไม่ต้องคิดอะไรมากครับมันก็ต่างต่างกันไม่เยอะนะครับก็ไปเล่นสไตล์เดิมที่เราถนัดดีกว่าป่ะเผลอๆเราไปฝืนเล่นที่เราสิ่งที่เราไม่ถนัดมันอาจจะเล่นไม่ดีด้วยซ้ำถึงแม้ว่าค่าพลังจะสูงถูกป่ะเอออ่ะเออผมเข้ามาโหมดนี้เนี่ยจะให้ดูนะครับ <laughs> พูดเยอะเลย เพื่อให้เพื่อให้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่าง ผมเข้ามาโหมดมาสเอ่อ My League เนี่ย มันจะมีไอเทมไอเทมหนึ่งครับผม ที่จะเพิ่มค่าพลังนักเตะขึ้นไปอีก คุณเห็นเมสซี่ร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ยร้อยหกใช่ป่ะ มันเวอร์แล้วใช่ไหม แต่เมสไอไอดีนี้ผมไม่มีเมสซี่นะ เดี๋ยวผมจะสลับไปที่ไอดีไก่เมสซี่ด้วยเพื่อจะให้ดูเมสซี่ร่าง big time ร่างนั้นอะร่างร้อยห้าเดิมนะครับ ตอนนี้มันเป็นร้อยหกถ้าใช้โค้ดเป๊ปใช่ป่ะ เออถ้าเกิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมใช้ไอเทมเพิ่มค่าพลังในโหมด My League อีกอะเดี๋ยวดูนะ มันจะมีไอเทมเพิ่มความฟิตนะครับ การันตีความฟิตเนี่ย เออ condition นะครับผมเป็น excellent สูงสุดเลยหัวตั้งเลย อันนี้ไม่มันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มค่าพลังนะครับอ่าไอเทม exp point คูณสองคูณสามคูณสี่อันนี้คือเอาไว้สำหรับปั๊มปั๊มเลเวลนักเตะนะครับผม แต่สิ่งที่เราต้องการในคลิปนี้ก็คือไอเทมที่เพิ่ม stat ให้กับนักเตะ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มบางอย่างนะนะครับ อย่างเช่นอันนี้เพิ่มลูกยิงฟรีคิก อันนี้เพิ่มความดุดัน อันนี้เพิ่ม stamina นะครับผม อืม แล้วมันสามารถใช้ได้แค่อย่างเดียวในในหนึ่งแมตช์ด้วยนะ มันไม่สามารถใช้ได้ทุกอย่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะให้เห็นว่านักเตะค่าพลังเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมจะใช้อะไรดีอ่ะ ผมจะเลือกซื้ออะไรดี ผมซื้ออ่าฟรีคิกไปก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะสามพันปุ๊บ ปั๊บ อ่ะ แล้วมันก็ in use ไปใช่ปะมันยังไม่มีอันใหม่มาจนกว่าจะเป็นแมตช์ต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดผมซื้อความดุดันไปด้วยล่ะ ปุ๊บ มันจะเป็นการเป็น overwrite นะครับผมก็คือกดทับไปเลยนะครับ เออ แล้วมันจะสุ่มอันต่อไปแบบ random ขึ้นมาอีกนะครับ ยิงลูกฟรีคิกเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมกดดูค่าพลังก่อน ผมซื้อนะครับ แล้วมันใช้อัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ความดุดันเพิ่มขึ้น แต่ค่าพลังนักเตะไม่เพิ่มนะ บางตัวไม่เพิ่มนะครับ อ่ะดูดูข้างในนะครับผม อย่างเช่นรูเบนดิอาส ความดุดันเพิ่มขึ้นไหม ความดุดันเป็น เก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้เราใช้อยู่ มัน active อัตโนมัตินะ จนกว่า point ผมจะหมดเนี่ยห้าหมื่น point เนี่ย มันจะได้อย่างอื่นที่ผมต้องการหรือเปล่านะ ยิงลูกฟรีคิกใหม่ดิ ปึ๊บ ทับไป โอ้ แล้วมันไม่ได้สุ่มอย่างอื่นมาจนกว่าเราจะเล่นแมตช์ต่อไปนะครับ มันก็กลายเป็นความดุดันกลับมาเหมือนเดิม อ่ะลองดูว่าถ้าเกิด Active Item เพิ่มลูกฟรีคิกนะครับ เมสซี่ก็ยัง ร้อยสี่ เหมือนเดิมนะครับ เนย์มาร์ร้อยสอง เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวดูค่าพลังไส้ในนะครับ นี่ฮะ ลูกฟรีคิก เก้าสิบสาม เราใช้แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าต้องเข้าไปเล่นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นนะครับ ตอนนี้เมสซี่ลูกฟรีคิก เก้าสิบสาม ใช่ปะกด to match ไปครับปึ๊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 บไป regen ไปเลย เมสซี่นะ ตอนนี้เป็น overall หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ผมยังเท่าเดิมนะ overall นะครับ แต่ว่าข้างในลูกฟรีคิกนะครับ เป็น เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เต็ม max นะครับ ก็คือไป boost ลูกยิงฟรีคิกนะครับผมลองดูตัวอื่นนะฮะ ลูกยิงฟรีคิกนะครับผม set piece เนี่ย เก้าสิบเก้า คิดดูดิดีอาร์สยิงลูกฟรีคิก เก้าสิบเก้า อ่ะ <laughs> เออ มันต้องกดเข้าไปเล่นก่อนถึงจะเห็น booster แสดงผลนะครับผมในในโหมดนี้นะ ค่าพลังนักเตะบางคนเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะ ดี เค อาร์ ดี เค อาร์ ลูกยิงฟรีคิกก็ เก้าสิบเก้า ครับผม เอ่อ ถ้าเป็น boost ฟรีคิกเนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างในเรื่องของ overall นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูแมตช์ต่อไปแล้วกัน กด proceed ไป
A few moments later.
มาหนึ่งศูนย์นะครับผม โอเคเดี๋ยวลองมารุ้นกันอีกรอบนึงนะครับว่าไอเทมที่เพิ่มพลังนักเตะเนี่ยมันจะ refresh นะครับผมอุ้ยอยู่รองตารางเว้ยอาร์เซนอลนำจ่าฝูงอยู่เอ่อไอเทมเนี้ยมันจะ refresh ไอเทมอะไรเพิ่มพลังอะไรมาให้ผมในแมตช์ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้แค่แมตช์เดียวนะครับผมในโหมดนี้ในโหมดนี้ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับพิมพ์ค้นหาว่าวิธีการเล่นโหมด My League ในช่องก็ได้นะครับก็จะเจอเหมือนกันอ่ะมาลุ้นกันครับว่ามีไอเทมอะไรเพิ่มมาใหม่ปุ๊บมันจะ refresh นะครับผม Tight Possession เก้าสิบเก้า ครับ Defense Awareness เก้าสิบเก้า Speed ต้น เก้าสิบเก้า ถ้าอยากจะให้เมสซี่เพิ่มค่าพลังนะครับเมสซี่เนี่ยตอนนี้มัน Tight Possession รู้สึกจะสูงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดูร่างนี้สิ Tight Possession มันไปหนึ่งร้อยหนึ่งอยู่แล้วอ่ะถึงแม้ว่าผม boost ไปมันก็ไม่ได้เพิ่มจากเดิมอยู่แล้วถูกปะถ้าเราอยากจะให้เมสซี่มันเพิ่มค่าค่าพลังเวอร์วังอ่ะมันจะเป็นค่าพลังอะไรดีเนาะเกมรับเหรอครับ speed ต้นเหรอเออลองเพิ่ม speed ต้นดิผมจะลองซื้อ acceleration นะครับ speed ต้นดูนะแล้วตอนนี้มัน active อัตโนมัตินะครับแต่มันยังไม่เห็นค่าพลังเพิ่มขึ้นจนกว่าเราจะเข้าไปเล่นในแมตช์นะครับอ่ะไปลองดูฮะปึ๊บเมสซี่เป็นร้อยห้าครับ เมสซี่ร่างนี้ร้อยห้าไปเลย โอ้โห เดลิกร้อยห้าแล้วดีอาร์สร้อยหกโอ้โหเดกีอาร์หนึ่งร้อย เลวานร้อยสี่ โอ้โห my god ถ้าไอตัวที่มันมีค่าพลังที่เรากด boost ไอเทม boost เมื่อกี้นะครับมันสูงอยู่แล้วมันจะไม่เพิ่มเยอะนะครับอย่างเช่นเอ็มบัปเป้มันเร็ว speed ต้นมันเร็วอยู่แล้วซาร่า speed ต้นเร็วแล้วไอไอเนี่ย <laughs> นูโน่เมนเดสมัน speed ต้นเร็วอยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้เพิ่มเยอะใช่ป่ะแต่ตัวที่ช้าๆครับอย่างดีอาร์สเนี่ย speed ต้นมันน้อยอยู่แล้วแต่ค่าพลังเกมรับมันอย่างอื่นมันมันมันสูงไงพวกเกมลงเกมรับอะไรพวกนี้เข้าปะทะบอลมันสูงอยู่แล้วใช่ปะดูนะนี่ฮะเกมรับมันสูงอยู่แล้วใช่ปะแล้วพอเราใช้ booster speed ต้น เก้าสิบเก้า คุณดูดินะครับมันทำให้ดีอาร์สโหดไปเลย <laughs> ดีอาร์สร้อยหกเดลิกร้อยห้าเดคิอาร์หนึ่งร้อยโอ้โห ดูครับ แล้วเมสซี่เขาประกายเป็นร้อยห้านะครับดีอาร์สค่าพลังมากกว่าเมสซี่อีกดูดิเลวานผมร้อยสี่ไปเลยอะถ้าไอเทมพวกนี้ในโหมดนี้นะครับมันก็จะส่งผลดีนะครับสำหรับนักเตะที่มีจุดด้อยในค่าพลังนั้นๆแล้วเราไปกดซื้อไอเทมนั้นน่ะมาใช้นะครับทำให้จุดด้อยของนักเตะเหล่านั้นนะครับผมกลายเป็นว่า super power up ไปเลยนะครับกลายเป็นว่าค่าพลังเก่งเวอร์วังอลังการไปเลยนะในโหมดนี้นะใช้ได้เฉพาะในโหมดนี้นะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะเห็นค่าพลังแบบนี้เนี่ยใช้ได้แค่หนึ่งแมตช์นะครับในแมตช์นี้นะแล้วก็ใช้ได้แค่ในโหมดนี้นะครับไม่สามารถเอาไอเทมนี้ไปไปกดใช้ใน rank ได้นะ <laughs> ใช้ได้แค่ในโหมดนี้อย่างเดียวนะครับผมแต่ก็ถือว่าน่าสนุกดีนะครับเวอร์ไหมล่ะคุณคิดว่าเวอร์ไหมค่าพลังแบบนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็เป็นลูกเล่นนะครับมันเป็นแค่ลูกเล่นส่วนหนึ่งนะครับผมของ eFootball เท่านั้นเองนะครับก็ย้อนกลับไปในมุมมองที่ผมบอกนั่นแหละครับผมเกมมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ามันย่ำอยู่กับที่นะฮะคนที่เล่นอยู่ก็อาจจะจำเจนะมันต้องมีแรงผลักดันแรงบันดาลใจให้เราอยากเล่นต่อเล่นต่อแต่ก็มันก็ต้องอยู่ในความเหมาะสมด้วยนะครับถ้าเกิดมันเป็นสาย pay to win มันออกไป pay to win เนี่ยมันอาจจะออกทะเลไปไหมผมคิดว่ายังนะครับผมว่ายังยังไม่เห็นวี่แววแบบนั้นนะครับแต่ถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ว้าวใช่ปะเราก็ไม่ อยากกลับมาเล่นสำหรับคนที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับแต่ถ้ามันมีลูกเล่นอะไรให้เราได้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ยังน่าเล่นอยู่นะส่วนตัวผมนะโอเคครับสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง gameplay แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องของค่าพลังที่ถูกปรับเพิ่มขึ้นนะครับเกมจะออกทะเลไหมก็พูดไปแล้วนะครับผมคงยังละครับคงยังสายฟรีอาจจะลำบากใจนิดนึงแต่ก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะ ไอ ดี นี้ผมก็สายฟรีเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับขยันบวกดวงดีนะฮะถ้าเราสายฟรีเราก็ต้องขยันมากกว่าคนเติมนะครับเป็นเรื่องปกติฮะคนเติมเสียตังค์ไปแล้วอ่ะเขาแหมอารมณ์คนเสียตังค์ไปแล้วจะให้มาเท่าเทียมกับคนไม่เสียตังค์ก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะครับส่วนเรื่อง boost โค้ชนะครับผมคนเติมบอกว่าผมเสียตังค์ซื้อโค้ช boost ไปแล้วแล้วทำไมค่าพลังน้อยก็ย้อนกลับไปสิ่งที่ผมบอกนะครับในอนาคตลูกเล่นก็คงมีเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มค่าพลังโค้ชของเราให้เก่งขึ้นนะครับอาจจะเป็นไอเทมหรืออาจจะเป็นโค้ช boost ประเภทใหม่มันก็ต้องอยู่ในช่วงของการสับเปลี่ยนไปแบบนี้ตลอดเวลาครับมันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ขอให้คนส่วนใหญ่ชอบคนส่วนน้อยก็ต้องรับฟังคนส่วนใหญ่มองในภาพรวมไว้ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับส่วนตัวผมชอบนะเรื่องแบบนี้มันทำให้เราตื่นเต้นดีนะครับตื่นตาตื่นใจดีนะครับผมก็เติมไปเยอะนะฮะบาง ไอ ดี ผมก็เติมไปเยอะในการเปิดตามล่าซื้อแพ็คซื้อโค้ชอะไรเงี้ยเหมือนกันนะครับเหมือนกับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากนะครับผมไม่ได้โลกสวยนะแค่อยากให้มองหลายๆมุมนะครับผมถ้าเรามองมุมมองคนอื่นด้วยเราก็จะเห็นมุมอื่นที่เราอาจจะมองไม่นึกไม่ถึงก็ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งมาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ตอนแรกว่าจะไปเปิด ไอ ดี ไก่เมสซี่คงไม่ต้องแล้วล่ะเห็นภาพแล้วล่ะเนาะเมสซี่ร่างร้อยห้ารู้สึกว่าจะไปเอ้ยร่างร้อยห้าที่มันได้ร้อยหกโค้ชเป๊ปใช่ปะรู้สึกจะไปร้อยเจ็ดได้นะร้อยเจ็ดอะไรเงี้ยร้อยเจ็ดร้อยแปดไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ <laughs> ใครทำในไอ้ร่างเมสซี่ร่างร้อยห้านะบอกหน่อยนะครับผมว่าทำได้ถึงเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามาเล่นในโหมด My League นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ